ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยหัวใจโปเกมอนโกนะครับผมวันนี้ วันเสาร์แล้วนะครับ โอ้โห ผมก็ลืมวันลืมคืนนะ <laughs> เช้าวันเสาร์ครับ เจ็ดโมงยี่สิบนาทีนะครับ อุ้ยมีไข่อะไรบุ้มบั้มเกิดขึ้นมาครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนครับ โอ้โห ฮิโตอ่าอาราชิครับ แล้วก็เป็น เมกาครับ น่าจะเป็นเจ้าตัว สิงห์เขียวนะครับ <laughs> น่าจะเป็นสิงห์เขียวแน่นอนครับผม แต่ขออนุญาตนะครับ ทยอยจับ ตัวที่มันมีอยู่ที่หน้าจอก่อนนะครับผม อ่านะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับมากับหนึ่งหน้าจอใหญ่ครับใน ไอ ดี หลักครับผม แล้วก็ หน้าจอจิ๋วครับของผมครับนี่ครับกำลังจับเจ้า หมูขี้บ่นนะครับ อยู่ข้างบนเนี่ยนะครับเอาละครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้เดี๋ยวเราจะคุยกันไปเรื่อยๆครับ เพราะว่า ช่องเก็บโปเกมอนเต็มนะครับจำเป็นจะต้องทยอยลบออกแล้วครับผม ก็วิธีการที่จะลบช่องโปเกมอนง่ายๆ แล้วก็ไม่เสียดายตัวนะครับ ก็ใช้วิธีการเทรดนี่แหละครับ ก็ตอนนี้ใช้ ไอ ดี หลักนะครับผมหน้าจอใหญ่นะครับ สีแดง ไอ ดี รองครับ หน้าจอเล็กนะครับ สีแดงเหมือนกันนะครับผม อ่านะครับ ย่อเป็นจอจิ๋วเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเทรดหา lucky สักตัวสองตัวกันดีกว่านะครับผม แล้วก็เดี๋ยวทำคลิปวิดีโอย้อนหลังนะครับ เจ้า แอปโซนะครับผมที่ อี โว ล่างเมกาไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับผมก็ อี โว เปิดโปเกเด็กเฉยๆนะ ให้เป็น อ่าให้มันเต็มอ่ะนะก็ไม่รู้ว่าใช้ประโยชน์อะไรได้นะครับ ก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรกับมันเลยครับ เอามาเดินเล่นๆไปเรื่อยๆเลยนะครับผม ตอนนี้ครับผมอยู่ที่หน้าจอหลักเนี่ย พิมพ์คำว่า A ครับ ขึ้นมาเพียบเลยครับ เป็น A b i w a r a ครับผม A r e b u ครับ ตัวพวกนี้ครับผมสามารถจะเทรดได้นะครับอ่า เอ แพมนะครับผม แล้วก็เป็น เอฟี่เต็มเลยครับผม โอ้โห รวมถึงเอนเต้ครับ แล้วก็ เอนิโคครับผมนะนะครับ โอ้เยอะเลยครับผม ก็สามารถที่จะเทรดได้นะครับ ผมจะพยายามทยอยเทรด ตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวก่อนนะครับ ดูว่าจะติด lucky เมื่อไหร่นะครับ ขออนุญาตใช้ เอ บี วาร่า ตัวนี้ครับ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง ครับ โอ้ยนะครับผม Attack น้อยครับ Defense กับ เอช พี สูงมากครับ ก็แวะมาทักทายนะครับเช้าวันเสาร์นะครับ เจ้าตัวโปเกมอนใหม่เกิดแล้วนะครับ นะเจ้าตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่ที่ว่านี่ก็เอาหน้าจอหายเข้าไปข้างในเลยครับ โอ้โห เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผม ตัวใหม่ที่ว่านี่นะครับ เดี๋ยวโชว์ให้ดูก่อนก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับผมอ่านะครับ เดนเดนเนะใช่ไหมอ่ามันชื่อเดเดนเนะใช่ไหมครับ น่ารักเชียวครับ อารมณ์เหมือนปิกาจูหรือว่าหนูที่คล้ายๆปิกาจูนะ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ ใครช่วยบอกเลยครับ เป็นต้นแบบของปิกาจูหรืออะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ช่วยบอกกันทีนะ เออนะครับผม ก็วิวัฒนาการแบบ เอ้ยไม่ใช่วิวัฒนาการครับขอนี้ขออภัย เทรดนะครับ เทรดแบบมีความหวังนะครับ ก็พยายามเทรดเอาตัวเผื่อฟลุกได้ตัวดีๆนะครับ โอ้ยฮิโตคังเงะครับ เจ็ดร้อยหกสิบสอง ครับตัวนี้นะครับ เพื่อนๆที่ดูคลิปวิดีโอผมคงพอจะสายตาดีอยู่นะครับผม <laughs> เจ็ดร้อยหกสิบสอง ครับ อัพ ซี พี ได้ไปถึง แปดร้อยสี่สิบ เลยครับใน ไอ วี ร้อยนะ โอ้ขออนุญาตเทรดตัวนี้เลยนะครับฮิโตคังเงะกับเนบิวาร่านะครับผมใน ไอ ดี หลักและ ไอ ดี รองมาดูกันครับว่าจะได้ lucky บ้างหรือเปล่านะ อยากได้ฮิโตคังเงะมาเพิ่มอยู่เหมือนกันนะครับอ่าเอาละครับมาดูครับในอ่า wave แรกนะขออนุญาตใช้คำว่า wave เลย wave แรกของผมนะครับ มาดูครับว่าจะมีอะไรพิเศษหรือเปล่าครับไม่มีครับ <laughs> แต่เรามาลุ้นด้านหลังกันครับผมเนบิวาร่าครับ ซี พี สูงขึ้นมานิดหน่อยครับโอ้กลายเป็น Attack สูงครับ แล้วก็อ่า Defense สูงครับ เอช พี นี่อ่อนไปเลยครับ ขออนุญาตลบเลยนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่ในการจับโปเกมอนตัวอื่นนะ ส่วนฮิโตคังเงะครับตอนนี้ครับ มาแอบดูหน่อยครับว่า ซี พี เป็นไงครับ โอ้โห ได้แค่สองดาวนะ เพิ่มจาก เจ็ดร้อย กว่าๆมาเป็น เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า เลยนะ โอ้โห เกือบจะแตะ แปดร้อย อยู่แล้วครับ โอ้ น่าเสียดายครับ ตัวนี้ก็ต้องลบอยู่ดีนะ ก็คงจะเก็บไว้ไม่ไหวแล้วนะครับผม มาดูเว็บที่สองกันต่อครับ เราจะมีอะไรที่น่าเล่นดีครับ ผมขออนุญาตใช้เจ้าเนบิวาร่าอีกตัวหนึ่งเลยนะครับผม หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าครับ โอ้โห ตัวนี้น่าจะอ่าน่าจะพอสมควรเลยนะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ โอ้ หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า จะเป็น สองพันหกสิบห้า เลยครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับ แอบดูตรงนี้ก่อนนะครับ อ่า นะครับผม โอ้ น่าสนครับ น่าสน น่าสน อย่างนี้มีลุ้นครับ อ่า นะครับ ขึ้นหน้าจอรอไว้ก่อนเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปหาตัวที่เด็ดๆแรงๆเป็นตัวความหวังหน่อยดีกว่านะครับ มีลิซาโดด้วยนะครับ อ่า ลิซาโดครับ ร่างสองนะ เอ่อ ไปหา มินิริวดีกว่านะผมว่า ผมไปหามินิริวดีกว่านะครับ ให้เป็นตัวความหวังหน่อยนะครับ เอาเราเลยไปแล้วครับ อ่า อยู่แถวๆนี้นะครับ แถวๆอีวีนี่แหละครับ ผมว่านะ นี่ครับมินิริวมาแล้วครับ หาตัวที่ พี ซี พี สูงๆนะ เอาละครับ เอาที่ สูงๆแต่ก็เผื่อ เผื่อ เผื่อผิดหวังด้วยนะ เอา เจ็ดเจ็ดศูนย์ แล้วกันครับ <laughs> เจ็ดเจ็ดศูนย์ ครับ สอง โอ้ เจ็ดเจ็ดศูนย์ จะเพิ่มเป็น แปดร้อยหกสิบเอ็ด ครับ ในปี สองพันยี่สิบ นะครับ กับใน เอ บี วาร่า นะ เอาละครับ จัดไปครับ เซตนี้ครับ ในเว็บที่สอง อ่า มินิริวครับ เจอเอ่อ เอ บี วาร่า นะครับ เจ้าฮิตมอนชานนั่นเองนะ ในชื่อภาษาอังกฤษนะครับ ผมจำได้นะ ว่าบางตัวผมก็จำได้ บางตัวผมก็จำไม่ได้นะ ขออภัยด้วยนะครับผม <laughs> โอ้โห เพิ่มขึ้นมาเป็น เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับ เพิ่มขึ้นมาอีก ยี่สิบ กว่าๆเองครับ ส่วนข้างบนนี่นะครับ เจ้า เอ บี วาร่า เนี่ยนะครับ ก็ต้องลบทิ้งไปอีกแล้วครับ หายไปเลยครับรอบนี้ โอ้โห ซี พี นี่ค่อนข้างจะดาวลงมาเยอะเลยครับ โอ้โห ในเว็บที่สองครับ เสียดายมากครับ อีกนิดนึงจะแตะ แปดร้อย อยู่แล้วครับ ก็ได้แค่สองดาวอยู่แล้วครับ คล้ายๆที่ตัวคังเงะตัวเมื่อสักครู่นี้เลยนะ โอ้โห น่าเบื่อมากเลยครับ แหม นิดเดียวครับ จะแถมๆหน่อยให้แตะสามดาวสักนิดก็ไม่ได้นะครับ โอ้โห ตัวต่อไปต้องเป็นเอเรบูแล้วล่ะครับ รอบนี้ ขออนุญาตใช้เอเรบูตัวเล็กสุดนะครับ หนึ่งห้าสี่ห้า ครับ ที่ไม่ได้ติด ดาวไว้นะครับผม ในปี สองพันยี่สิบ เหมือนกันครับ เดี๋ยวเราจะมาหาดูเจ้าตัวอื่นนะครับ เมื่อกี้ได้มินิริวไปแล้ว หรือว่าจะลองมินิริวอีกครั้งดีครับ อ่า หรือว่าจะลองมินิริวอีกสักครั้งดีนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ อันนี้เป็น อ่า อ่า โอเคครับ เฮ้ย มีก๊อตจีครับ ก๊อตจีน่าสนนะ เก้าร้อยสิบสอง ครับ แปดร้อยสามสิบห้า กับ แปดร้อยสิบสี่ นะ อ้าว เอา แปดร้อยสิบสี่ ดีกว่าครับ กันแบบว่า กันความผิดหวังนิดนึงนะครับผม โอเคนะ เอเรบูครับ มีโอกาสที่ ไอ วี ร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ ครับ ซี พี นะครับ ส่วนเจ้าก๊อตจีนะ ก็ ไอ วี ร้อย อยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ครับ เรามาลุ้นกันครับ แหม ลุ้นนี่ เอเรบูไม่ลุ้นแล้วครับ ลุ้นก๊อตจีนะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไรครับ มา มาแล้วครับ อุ้ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยนะ มีลุ้นนะเอเลบู โอ้ ขออภัยด้วยครับ แอบแวะไปดื่มน้ำนิดนึงนะ คอแห้งนะครับผม โอ้โห สองพันยี่สิบ ตัวนี้ครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เอ้ย หนึ่งพันเจ็ดร้อย อีกหกครับ นี่ครับ ได้สามดาวครับรอบนี้ อือหือ รอบนี้ได้สามดาวแล้วครับ ขอแตะดาวไว้ก่อนแล้วกันนะครับผม สำหรับใน ไอ ดี รองของผมนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าก็จีดีกว่านะ อารมณ์เหมือนเปิดไพ่เลยดีกว่านะครับ ว่าจะได้ แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด หรือเปล่านะครับ มาดูกันครับ แปดร้อยหกสิบ ครับ อุ้ย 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 แอบดูครับ มีครับ มีดีครับ นี่ครับ ได้สามดาวมาแล้วครับผม โอ้โห เจ้าก็จีตัวนี้ครับ สามดาวครับ โจมตีนี่ขาดไปน่าจะสองครับ อือหือ ป้องกันนี่น่าจะขาดไปสามครับ แล้วก็ เอช พี น่าจะขาดไปสองนะ โอ้ ก็น่าจะอยู่ แปดสิบ นิดๆนะครับตัวนี้ แต่ก็โอเคครับ สามดาวนะ ติดดาวไว้ก่อนนะครับผม เอาละครับ จากการเทรดนี่กี่เว็บแล้วไม่รู้ครับ แต่ว่าเว็บนี้ครับคุ้มค่าทั้งสองตัวเลยนะครับผม เอาละ มาดูกันอีกสักครั้งหนึ่งครับ เผื่อจะติด lucky นะครับผม เผื่อจะมีติด lucky นะ อ่า ก่อนที่จะจากเพื่อนๆไปในช่วงเช้านี้นะครับ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีละ เช้าวันเสาร์ก็เตรียมตัวรับลูกค้าแล้วนะครับผม ขออนุญาตใช้ อือหือ จะเปลี่ยนตัวดีไหมเนี่ย อยากจะใช้ตัวที่มัน อ่า โหดๆหน่อยนะครับ อื้อหือ ไม่มีแล้วอะครับ เอนเต้ก็ไม่อยากจะเทรดมั่วซั่วเลยครับ เอาเอลฟี่แล้วกันครับ เอาละครับ เอลฟี่ครับ ยังพอได้ลุ้นครับ เพราะว่าน่าจะจับได้จากข้างทางแล้วตัวนี้ อ่ะ สองดาวครับ เทรดเล่นๆไปก่อนนะครับ แล้วเราไปลุ้นที่ ไอ ดี หลักดีกว่านะครับ อ่า ตัวนี้จะเทรดไปที่ ไอ ดี รองครับ ส่วน ไอ ดี หลักเนี่ยเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ โอ้ น่าลุ้นจังเลยครับ ผมอยากได้เจ้า อ่า เจ้า โอ้ย นี่ครับ นี่ครับ อันนี้น่าสนครับ น่าสนมากเลยครับผม ไซฮอนครับ ไซฮอน ไซฮอนครับ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ครับ ในปี สองพันยี่สิบ นะครับผม ไอ วี ร้อยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบ เลยนะครับ เอาละครับ เอาเอลฟี่แลกกับไซฮอนแล้วกันครับ มาครับ เว็บนี้ครับ อ่า เป็นเทรดรอบสุดท้ายแล้วนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตไปทำภารกิจนะครับ หน้าที่การงานก่อนนะ วันนี้ก็มาเทรดเล่นๆให้กันดูกันนะครับผม มาดูครับ ลุ้นไซฮอนอยู่ที่ พันห้าร้อย ครับ พอครับ พันห้าร้อย พอครับ เอลฟี่นี่ไม่ลุ้นครับผม ลบทิ้งอย่างเดียวครับ มาครับ นี่ครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ครับ ยังไงก็ลบครับ เอลฟี่ตัวนี้ครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราค่อยไปหากันใหม่นะครับ ส่วนไซฮอนนะครับ มาดูครับว่าติดที่ พันห้าร้อย หรือเปล่า พันสามร้อยแปดสิบแปด ครับ โอ้โห แย่กว่าเดิมอีกครับรอบนี้ <laughs> เอาละครับ ลบไปเลยครับไซฮอนครับ อือหือ โอเคครับเพื่อนๆครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ แวะเข้ามาทักทายกันนะครับ โดย อ่าเทรดนะครับอ่านิดๆหน่อยๆครับก็โอเคครับได้ก็จีนะครับใน ไอ ดี หลักนะครับที่พอไว้ลุ้นนะครับ ส่วน ไอ ดี รองก็ เป็นตัวเอลิบูนั่นเองนะครับ น่าจะเทรดได้เลยเอ้ยน่าจะ อีโว ได้เลยนะครับ ตัวนั้นเดี๋ยวไป ค่อยอัปเกรดนะครับใน ไอ ดี อื่นๆต่อไปนะครับผมส่วน ไอ ดี หลักนะครับ ก็จะเน้นทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนรับชมนะครับผมเอาละครับ มีน้องๆถามมาว่า อาร์ โอ วี นะครับเมื่อไรจะลงให้ดูนะ โอ้โห เดี๋ยว พยายามจะหาเกมที่ไม่แพ้นะครับ มาลงให้ดูนะ <laughs> ไอเกมที่แพ้นี่ไม่เอานะอายเขานะครับ โอ้โห เราเลือกได้นะ เราจะเอาของดีหรือของไม่ดีมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวเอาของดีมาให้ดูแล้วกันนะครับ แล้วก็โปเกมอนยูไนท์เนี่ยพี่เล่นหรือเปล่านะครับ <laughs> มีคนถามมาครับ ก็เล่นนะครับโปเกมอนยูไนท์ยังเล่นอยู่นะ <laughs> เล่นอยู่ครับ แล้วก็ rank เนี่ยนะครับ อยู่ที่อ่า rank อะไรวะลืมชื่อ <laughs> เรียกยากเหลือเกินครับเวเลนเต้หรืออะไรนี่แหละครับผมขึ้นไปที่เวเลนเต้แล้วครับผมแล้วก็ลงมาอยู่ <laughs> rank อะไรนะ อ่าเอาต้าหรืออะไรนะครับโอ้โหลืมครับโอ้โหแล้วก็อีกอันนึงครับคาราโนเชสครับพี่ลงคลิปมาสี่ห้าคลิปเองผมยังไม่เข้าใจเลย <laughs> ก็เดี๋ยวลงให้ครับผมตอนนี้ก็กำลังไต่ rank นะครับอ่าในในสี่ ไอ ดี นะครับอ่าของพวกผู้ชนะสิบคลิปนะครับแล้วก็หัวหน้าหน่วยนะครับ ก็อยู่ <laughs> อยู่ที่ rank ประมาณ Diamond อะไรอยู่เลยนะครับ ก็ยังไม่กล้าอวดนะครับ เดี๋ยวขอให้ขึ้นอ่าสัก อ่าไม่ต้อง Conqueror หรอกนะครับ เอาเอาสัก Commander ก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับมาเล่นใน pattern เดิมๆให้ อ่ารับชมกันนะครับผมแน่นอนครับผมเป็น main บิดอยู่แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวมาเจอกันนะครับในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับทำภารกิจอ่านะครับผมหน้าที่การงานก่อนนะครับผมสวัสดีครับ